ค่ะ มีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาสภาพสวยสภาพป้ายแดงไมล์วิ่งน้อย แค่ สองหมื่น กิโลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Double Cab High Racer เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ เก้าพัน บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ไมล์แท้วิ่ง สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ มือแรกสภาพป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ สวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ สภาพป้ายแดง มือแรก ไมล์แท้ค่ะ คันนี้แต่งครบเลยนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะคันนี้ สวยจัดเลยค่ะ มือแรก ไมล์แท้ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน แท้ๆนะคะ เครื่องเสียง Standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ ปี สิบเก้า นะคะ เป็นตัว hiracer แล้วนะ doublecab สี่ ประตูค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ น่าใช้สุดๆ ขับดีสุดๆ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ ฟรีดาวน์ จะได้เต็ม จะได้เกิน อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะ ส่ง เก้าพัน บาทค่ะ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ แปดพัน บาทก็ได้นะ แปดสิบสี่ เดือนค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะคันนี้ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะ แล้วจะติดใจนะคะ สภาพดีจริงๆ สภาพป้ายแดงค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ค่ะ จะยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ค่ะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ